สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะดิฉันชื่อนางสาวไคนัสมูเฮง รหัสนักศึกษาสองสองศูนย์หนึ่งหนึ่งสี่หนึ่งห้าเจ็ด สาขาวิชาฟิสิกส์ค่ะ
ค่ะ และดิฉันนางสาวกุสุมยาสัญญา รหัส หกสองสองศูนย์หนึ่งหนึ่งสี่หนึ่งหกศูนย์ สาขาวิชาฟิสิกส์ค่ะ
พวกเราทั้งสองคนวันนี้ค่ะ มานำเสนอเรื่องการลู่เข้าลู่ออกของอนุกรมอนันต์ค่ะ
และการเปรียบเทียบลิมิตด้วย Limit Comparison Test ค่ะ
ไปชม
กันเลย
จากโจทย์นะคะบอกว่าให้ตรวจสอบลิมิต ให้ตรวจสอบอนุกรม สี่ เอ็น กำลังสองบวก สาม เอ็น บวก เก้า ส่วนด้วย เจ็ด เอ็น กำลังสามบวก สิบเอ็ด เมื่อ n เท่ากับ หนึ่ง ถึง infinity นะคะ ว่าเป็นอนุกรมลู่เข้าหรืออนุกรมลู่ออก โดยการทดสอบเปรียบเทียบลิมิตหรือ comparison test ค่ะกำหนดนะคะโจทย์กำหนดให้ว่าอนุกรม สี่ เอ็น กำลังสองบวก สาม เอ็น บวก เก้า ส่วนด้วย เจ็ด เอ็น กำลังสามบวก สิบเอ็ด เมื่อ n เท่ากับ หนึ่ง ถึง infinity ค่ะการเปรียบเทียบนะคะ เราจะต้องสร้างพจน์ an และพจน์ bn เพื่อมาเปรียบเทียบพจน์ต่อพจน์ค่ะทีนี้คะเราก็ให้พจน์ an เท่ากับ สี่ เอ็น กำลังสองบวก สาม เอ็น บวก เก้า ส่วนด้วย เจ็ด เอ็น กำลังสามบวก สิบเอ็ด ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็สร้างพจน์เปรียบเทียบก็คือสร้างอนุกรม candidate หรือว่าพจน์ bn ซึ่งพจน์ bn เนี่ยสร้างได้โดยการนำพจน์เลขชี้กำลังในในส่วนของตัวเศษนะคะ ที่มีเลขชี้กำลังสูงสุด ส่วนด้วยเลขชี้กำลังสูงสุดในส่วนของตัวส่วนค่ะ ก็จะได้พจน์ bn เท่ากับ n กำลังสองส่วน n กำลังสามค่ะ สามารถตัดทอนกันได้เหลือ หนึ่ง ส่วน n ค่ะ อนุกรม หนึ่ง ส่วน n เมื่อ n เท่ากับ หนึ่ง ถึง infinity เนี่ย เป็นอนุกรม candidate ที่มี p เท่ากับ หนึ่ง ซึ่งแสดงว่าลู่ออก กรณี p มากกว่า หนึ่ง จะเป็นอนุกรมลู่เข้าค่ะ หลังจากนั้นเมื่อเราได้พจน์ an และพจน์ bn แล้วให้เราหาลิมิต an ส่วน bn เมื่อ n เข้าใกล้ infinity ค่ะ จะได้ว่าคือมันเป็นเศษส่วนซ้อนค่ะ เราก็ทำการสับเศษเป็นส่วนนะคะ ก็จะได้ว่าลิมิต สี่ เอ็น กำลังสองบวก สาม เอ็น บวก เก้า ส่วน เจ็ด เอ็น กำลังสามบวก สิบเอ็ด คูณด้วย n ส่วน หนึ่ง ตรงนี้นะคะจะเป็นพจน์ bn ค่ะที่กลับเศษเป็นส่วนแล้ว แล้วก็ตรงนี้ก็คือพจน์ an ค่ะลิมิต สี่ เอ็น กำลังสามบวก สาม เอ็น กำลังสองบวก เก้า เอ็น ส่วนด้วย เจ็ด เอ็น กำลังสามบวก สิบเอ็ด เมื่อ n เข้าใกล้ infinity ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ให้เราสังเกตเลขชี้กำลังสูงสุดค่ะ ซึ่งเลขชี้กำลังสูงสุดของเราก็คือตัวนี้นะคะ ก็คือ n ยกกำลังสามค่ะ เราก็นำเลขชี้กำลังสูงสุดหารทั้งตัวเศษและตัวส่วน หลังจากนั้นนะคะ ให้เราตัดทอน n ค่ะ ก็คือแทน เอ่อ แทนค่า n เข้าใกล้ infinity ค่ะ ก็คือแทนค่า n ด้วย infinity ในส่วนถ้าเกิดว่าถึงขั้นตอนที่เราแทนค่านะคะ ลิมิตตรงนี้ก็จะหายไปนะคะ ก็คือแทนค่าเข้าไปเลยค่ะ สี่บวกสามส่วน infinity บวกกับ เก้า ส่วน infinity ยกกำลังสองส่วนด้วย เจ็ดบวก สิบเอ็ด ส่วน infinity ยกกำลังสามกรณีนี้นะคะ ก็คือถ้าเกิดว่า infinity เป็นตัวเศษของเป็นตัวส่วนของตัวใดก็ตามแต่นะคะ ค่าของมันเนี่ยจะใกล้เคียงศูนย์หรือมีค่าเท่ากับศูนย์ค่ะ ตรงนี้คะก็ตรงนี้ก็คือเป็นศูนย์ตรงนี้ก็คือศูนย์ค่ะก็ส่วนตรงนี้ก็คือศูนย์คำตอบที่ได้คือจะได้ สี่ส่วนเจ็ดค่ะ ซึ่ง สี่ส่วนเจ็ดเนี่ยเป็นบวกแต่ไม่เป็นจำนวนจำกัดจึงเป็นลู่ออกนะคะ ตามทฤษฎีบทที่ว่า ทฤษฎีบทการทดสอบการเปรียบเทียบด้วยลิมิตค่ะ ข้อหนึ่งนะคะเขาบอกว่าลิมิต an ส่วน bn เมื่อ n เข้าใกล้ infinity นะคะ ถ้าเท่ากับ c ซึ่งมากกว่า ศูนย์ แล้วอนุกรม an เนี่ย และอนุกรม bn ลู่เข้าด้วยกันแสดงว่าลู่เข้าด้วยกันหรือไม่ก็ลู่ออกด้วยกันเอ่อกรณีที่ สอง ก็คือลิมิต an ส่วน bn เนี่ยเท่ากับ ศูนย์ อนุกรม bn ลู่เข้า แสดงว่าอนุกรม an ก็ต้องลู่เข้า แต่ถ้าเกิดว่าลิมิต an ส่วน bn เป็น infinity อนุกรม bn เป็นลู่ออก แสดงว่าเอ่ออนุกรม an ก็ต้องลู่ออกค่ะ ทั้งนี้นะคะ อนุกรม bn อนุกรม bn และอนุกรม an ของเราลู่ออกทั้งคู่ค่ะ
เรามาต่อกันตอนที่หนึ่งข้อที่สี่นะคะ เขาบอกว่าให้ตรวจสอบอนุกรมตรงนี้นะคะว่าเป็นอนุกรมลู่เข้าหรืออนุกรมลู่ออก ถ้าเป็นอนุกรมลู่เข้าให้เข้าให้หาผลบวกของอนุกรมนั้นใช่ไหมคะ อย่างแรกคือเราต้องทำความเข้าใจธรรมชาติของรูปแบบอนุกรม ก็จะได้ว่าซิกมา n เท่ากับศูนย์จนถึง infinity เจ็ดส่วนแปดยกกำลัง n ลบหนึ่งค่ะ จัดพจน์ให้อยู่ในรูปแบบของอนุกรมเรขาคณิตก่อนก็จะได้ว่าซิกมาซิกมา n เท่ากับศูนย์ยกเอ่อจนถึง infinity เจ็ดคูณด้วยหนึ่งส่วนแปดยกกำลัง n ลบหนึ่ง เจ็ดคือค่าของ an ส่วนหนึ่งส่วนแปดส่วนในส่วนของหนึ่งส่วนแปดคือค่าของ r ซึ่งเป็นอนุกรมเรขาคณิตที่มีรัศมี r เท่ากับหนึ่งส่วนแปดดังนั้นจากทฤษฎีบทที่เขาอ้างอิงว่า เมื่อ r มีค่าเท่ากับหนึ่งส่วนแปดมากกว่าศูนย์แต่น้อยกว่าหนึ่งดังนั้นดังนั้นอนุกรมลู่เข้าโดยหาค่าผลบวกได้ดังนี้คือซิกมา n เท่ากับศูนย์จนถึง infinity a คูณ r ยกกำลัง n จะเท่ากับ a ส่วนด้วยหนึ่งลบ r ดังนั้นเราก็มาแทนค่าว่า a คือมีค่าเท่ากับเจ็ด r คือมีค่าเป็นหนึ่งส่วนแปดก็จะได้ผลจะได้ผลผลบวกของพจน์ของอนุกรมเอ่ออนุกรมที่ลู่เข้ามีค่าเท่ากับแปดค่ะ ขอบคุณค่ะ